โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะเห็ด มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ มาเก็บเห็ดหูหนูกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพี่นะ เอาน้ำเกาะ พุ่นน่ะ ดอกเล็กๆน้อยๆก็เพียบอยู่เอาไว้สักก่อน เอาไว้สักก่อนเพิ่นว่า ย่านมันแห้งเก็บซะเลย <laughs> โอ้น้ำเกาะถุงมือขาดจะโอ้ขาด ต้นน้ำจ้ะ ดอกเล็กๆนี่ก็เพียบอยู่เด้นี่ โอ้หัวสักหัวขวม เกี่ยวกิ่งใหม่จ้ะ มีอีกบ่ อันนี้ก็เล็กแต่น้อยโพดนี่ เอาไว้ได้จ้ะ ไปหาต่อเฮา โอ้โหพี่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ อยู่ใต้คอนพุ่นน่ะ ดอกสวยจ้ะ โอ้ยฝนตกลิ้น มาเฝ้าตก โอ้ยพี่พ่อแม่พี่น้อง พี่น่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้โห สุดยอดบ่ ทางนี้บ่เคยมาเก็บจักเทื่อเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง บ่เคยย่างมาจักเทื่อ โอ้พี่นะข้ามคอนทั้งพี่นะ ดอกบางใหญ่งามๆอวบๆเพีย มีอีกบ่คะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เต็มคอนสับลาบอยู่พุ่นน่ะ พี่น่ะ พุ่นน่ะ แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ คักขนาดจ้ะคักขนาดพุ่น มาลงมือจัดการเก็บเลยเฮา ก่อนฝนสิตกอะส่งขึ้นฟ้าขึ้นฝน โอ้ ตรงนี้นี่ สุดยอดอีหลี โอ้ย ตรงนี้นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เต็มกำมือเลยจ้ะ พุ่นน่ะอยู่ลากพุ่นมันอยู่ต้นโคนไม้พุ่นน่ะ หมดแล้วไป โอ้ย เอาออกมาในอยู่ใน ยกเอาอยู่ในงามใหม่น้อยๆนึงดอกจ้ะ โอ้โห ฟังเบิ่งพี่นะ ตั้งพี่ก็มีจ้ะเดี๋ยวกัน พุ่นนะ โอ้ย ดอกหนึ่งหลวงไปทั้งพุ่น ทั้งพี่ พี่นะโอ้โห โอ้ย ทั้งเก็บทั้งไห้วะท่านี่ เบิ่งแน่จ้ะเบิ่งแน่พุ่น พุ่นนะ บ่เคยขึ้นมาทางนี้จักเที่ย เพิ่นละมีเห็ดแต่ละมื้อนี่ โอเค ดอกนี้ก็เอากันเหี่ยวๆนี่ <laughs> ได้เก็บแล้วก็เก็บมันหมดเนาะจ้ะเนาะ นี่จะมีนะ ไต่กิ่งไม้บ่เห็นเพิ่น กิ่งสนลงมาหักลงมาบังเพิ่น โอ้ดอกอวบดีขนาดจ้ะ โอ้พี่นะ <laughs> เกือบแม่นบ่เห็น เกือบแม่นเน่าถิ่ม ดอกน้อยๆเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เป็นไดพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะสิพาข้ามขอนไม้ไปฟังทั้งพุ่นโอ้ยต้นไม้มันโค่นมันหัก ฝนตกใส่โอ้ย <laughs> เบิ่งแน่นี่ หักแล้วนี่ละหนาดอยู่นี่ต้นไม้เบิ่งแน่ข้างหลังจอยนะ พุ่นน่ะ มันล้ม ขายิงสันๆนี่มาข้ามขอนไม้ มีบ่คะ ทางใดอีกล่ะ ไปจ้ะไปหาตัวฝนกำลังสิตก โอ้ฝนตกพ่อแม่พี่น้องจ้า ตกใส่หัวแล้ว นี่ <laughs> อ้าวน้องย่างไปทางใด น้องย่างไปทางใด เข้าป่าแล้วเงียบไผเงียบมันเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้ยพี่นะนิดหน่อยพี่นะ งานในกิ่งนิดหน่อยพี่นะ เต็มขอนอยู่พี่นะโอ้ฝนตก ป่าละเงียบไผเงียบมันเลย พุ่นนะ เอากิ่งไม้ใบไม้ อ้าว ข้างบนหัวนี่บ่เห็นสับลาบอยู่จ้ะ ดอกแห้งๆเก็บเอาจ้ะ ไปฝากพี่ส่วน <laughs> ดอกแห้งๆเอาไปฝากพี่ส่วน เว้าสุเทียติ อันดอกสดๆคือสิบ่คิดเอาไปฝาก ที่เอาไปฝากอยู่จ้า เป็นเห็ดอีหยังคะนี่ อ๋อ เห็ดเกือกม้า เกือกอันนี้ เกือกม้า เกือกขี้ตม ขี้ดม ขี้ดอน โอ้ย ฝนตกค้ำหัวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดไอ้แห้ง แล้วก็ดอกน้อยเหลือเกิน ย่างสักครู่จะกะสิพากลับเลย หรือว่าเปียกยังสิพากลับ <laughs> จอยบ่ได้เด้ ย่างลวงย่างเลย นี่มันนี่พ่อแม่พี่น้อง พี่ เบิ่งแน่นี่ พี่นะ ทั้งๆพี่ พุ้นน่ะ จุดปลายไม้พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ พุ้นน่ะ ข้างล่างพุ้นก็มี เบิ่งแน่นี่ เอ้า บ่เป็นตาเกิดก็คือเกิดปะเทนี่ บ่เป็นตามีเห็ดหูหนูก็มีจ้ะ เบิ่งแน่นี่ โอ้ ป๊าด ข้างล่างอันดอกบักใหญ่บักเต เบิ่งแน่นี่ บานเพอเวอร์อยู่นี่ เบิ่งแน่นี่ โอ้โห พุ้นน่ะ แม่มันนี่ ดอกบักใหญ่เลย เบิ่งแน่นี่ พี่น่ะ โอ้ ลม โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งแน่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้โห พุ้นน่ะ เต็มกำมือเลย พี่ บ่เป็นตาเกิดก็เกิดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ เอ้า นี่ เอ้า นี่ดอกนี่นะ เอ้า แปลกขอนไม้จังซี่ก็เกิดปะจิ โอ้ ลม พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เอ้า แม่มันนี่ เกือบเปื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอากล้องจ่อย จะเป็นหยังคะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> ดอกบักใหญ่หนึ่ง บ่เป็นตามีก็มีบัดเทื่อนี้ เออ ขอท่าเนาะจ้ะเนาะ อ้าว หาทางขึ้นคือเก่ากันบัดเทื่อนี้ ฮะ พี่ นี่หน่อยแน่ๆ แห้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แห้งอีหลี แห้งก็เก็บเอา จึงบ่ได้เสียเวลาไปตากยาก <laughs> อาจารย์เนาะ นี่ก็แม่น พี่ข้างขอนนี่ก็แม่น ขอนนี่พ่อแม่พี่น้องจ้า ดอกน้อยๆ นี่เพียบเลย จะเอาเห็ดไปใส่กะต่าไว้ เอ้ย ใส่ในรถไว้แล้ว จะย่างออกมาอีก เอาแวะตรงนี้อีก ตอนแรกว่าจะพากลับบ้าน บ่กลับแล้ว ฝนมันหยุด <laughs> จะว่าแล้ว ถ้าฝนตกนี่จอยสิเหลวไหล ถ้าฝนหยุดตก บ่แม่นฝนตก จอยสิบ่กลับบ้าน พุ้นน่ะ ดอกน้อยๆ เพิ่นน่ะ เฮ้ย โอ้ย เอาได้บ่ล่ะ โอ้ ดอกน้อยคือกันจ้ะ ดอกน้อย ดอกน้อย ไป ไปจ้ะ ไป ทางนี้ก็ยังได้พอได้เก็บอยู่อะ ขอนละดอกสองดอกจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ย่างจนง่อม โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้นน่ะ จนว่าสุดตอย่างคักเลยจ้ะพุ้น เห็ดหูหนู โอ้ สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ จนว่าเกือบเปื่อย อันเปื่อยกับพี่ อันนี้เปื่อยแล้วบ่เอาจ้ะ เพีย เปื่อย เลือกอันบ่เปื่อย โอ้โห จนว่าสุดขอนเลย พุ้นน่ะ บ่แม่นของข่อยเด้เนี่ย สุดขอนจริงๆ พุ้นน่ะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย อวบดีขนาด สุดยอดเลยจ้ะพุ้น หูหนาดีขนาด โอ้โห โอ้ ลม เกินความคาดหมายอันนี้ ฝนตก ถ้าบ่มามื้อนี้จะเสียใจเลยนี่ เพราะว่าอันเปื่อยก็เปื่อยแล้วจ้ะ บ่เป็นตาเกิดก็เกิด ขอนบ่มีกาบก็เกิด ถึงห้อยนกขี้ใส่ <laughs> ไปล้างเอา พุ้นน่ะ เบิ่งแน่นี่ ไปล้างเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ อันเปื่อยแล้วก็หล่นถิ่ม พุ้นน่ะ เอาลูก เบิ่งแน่นี่จ้ะ โอ้ย ทางนี้จนว่าเปื่อยหมดพุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ เปื่อยเอาบ่ได้ เอาบ่ได้ อันนี้เอาได้จ้ะ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ ดอกนี้หน่อย ไปจ้ะ ไป เห็นว่าเละถิ่มก็หลาย ใต้ขอนไม้นี่ เอา เล็กก็เล็กเกินไป นี่เล็กเกินไปจ้ะ หาที่อื่นต่อ เล็กก็เล็กเกินไป น้อยก็น้อยอีหลีอีหลอ มืดค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย มืดค่ำแล้ว มืดค่ำแล้ว คนอื่นเขากลับบ้านกลับเรือนกันหมดแล้ว จะจอยนี่แหละ เลิกงานมาแล้ว พาพวกเจ้ามันย่างในป่าเซยอยู่ ย่านเหงาจ้ะเนาะ เดินเลาะป่านำกัน มีบ่มีก็ได้ต้องมาเบิ่งให้มันแล้ว ถ้าไม่มาแล้วมันจะข้องใจ มันได้ผ่านมาแล้วก็ต้องแวะในสักหน่อยจ้ะ มื้อหน้ามันจั่งบ่ได้เข้ามาอีก เพราะว่าจั่งใดมื้อนี้มันก็ได้เข้ามาแหละ ดอกนี่จ้า สองดอกเพิ่น อันนี้ก็แห้ง เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ ฟาดให้เรียบ อย่าให้เหลือ <laughs> เมื่อกี้มันก็ตรงทีละดอกสองดอกโพด ก็ค้านเปิดกล้องให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ โอ้ หัก อยู่ใต้เบิ่งแน่นี่ พุ้นนะ ถ้าดอกใหญ่ๆ จังซี่นะ พอเป็นตาเปิดกล้องอยู่เนาะจ้ะเนาะ มันมีติดๆ กันนี่ก็พอบ่ได้ปิดกล้องหลายรอบ เที่ยวเปิดเที่ยวปิด มือยิ่งเปียกฝนอยู่ กดก็บ่อยากติดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้แห้ง ยังเหี่ยว ไปทางพุ้นเฮา นี่ อยู่เป็นกลุ่มจังซี่ สามสี่ดอกนี่ เอาตำ อย่าตำกล้อง พอเปิดเก็บนะจ๊ะเนาะ พุ้นเห็นบ่เนี่ย ขนาดส่วนหนึ่งเอาไว้ในรถแล้วเด้นี่จ้ะ ยังได้อยู่ ยังพอได้เก็บได้เล็มอยู่ โอ้โห พุ้นน่ะ อื้อหือ รวบขึ้นมาให้หมด พุ้นนะจ๊ะ เอ้า ใบไม้ ฟังทางนี้ แล้วทางพุ้นก็เล็กๆ น้อยๆ แห้งเหี่ยว โอ้ แห้งเหี่ยว โอ้ เบิ่งฟังทางนี้ โอ้ พี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่ พี่ เบิ่งจะรวบขึ้นมาให้เบิ่ง เอาฮอดขอนไม้ พุ้นนะ อัตคัดต่ำตะกล่องเจ้าของ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เก็บเอาดอกแห้งมานำ ไป หาตอนเรา โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยข่อยแหน่พุ้นน่ะ เพิ่นแห้งเพิ่นหยังพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เก็บเอาคือเก่า พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่พุ้นน่ะ แห้งก็สวยงามของแห้งแบบแห้งนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ เก็บเอา เก็บเอา มันเปื่อยก็มีว่าจังนี้ จังไปเลือกเอาจ้ะ ทำเวลา ทำเวลา ฝนก็เริ่มตกแล้วได้ มึงจังพี่ รวบเลย มันอยู่เป็น แปนบ่บัดทีนี้ <laughs> แปนบ่จ้า เอี่ยมบ่ ดอกสดเพิ่นอยู่พี่ข้างล่างพี่ เอี่ยมเลยบัดทีนี้ แห้งคักแห้งแน่นะจ๊ะเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกค่ำหัวจอยแล้ว พุ้นน่ะ เกิดเป็นช่อดีขนาดพุ้นน่ะ โอ้ย ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว กล้องก็เริ่มลายแล้ว โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่ โอ้โห พุ้น ถ้าบ่มาเก็บมื้อนี้ละ มันเปื่อย พ่อแม่พี่น้องจ้า เปื่อยทิ้ง ถ้าดอกโตเต็มที่แล้ว ถึงจะบ่ดอกบ่ใหญ่ ดอกโตเต็มที่แล้วก็เปื่อยจ้ะ เพราะว่าหมดเวลาเป็นสาวแล้ว ก็สิเฒ่าคือผู้เก็บนี่ละติ <laughs> จ้ะเนาะ อย่าฟ้าวตกแฮงฝน กล้องข่อยยังลายอยู่ ขอนนี่ ดอกเล็กๆ นี่เต็มขอนอยู่ มันเป็นช่ออยู่จ้ะ นะดอกเล็กๆนะ ฝนตกลงมาใส่นี่ ได้เก็บอีกแล้วจ้ะเต็มขอนอยู่ ถ้าฝนตกลงมาใส่ ทุกมื้อนะจ๊ะเนาะ ดอกเล็กนี่เต็มขอนอยู่เลย ได้เก็บบานเบอะบานตะไทยชัยโย อีสานผ้าเพิ่นเลยล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเลย มันผ้าเพิ่นธรรมดาเลย โอ้ย เบิ่งแน่เนี่ย ดอกนี้นะเอาได้ ดอกนี้ก็จนเปื่อยแต่ละต้นศาสตร์ปนแล้ว เห็นอีกบ่จ้ะ มันละสีเดียวกันกับใบไม้มันละ เบิ่งยากยากพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็นบ่นี่ สีเดียวกันกับใบไม้เลย เล่งจนตาเอก <laughs> จ้ะกลับไปเบิ่งทางพุ่นเนาะว่าได้โอ้ลม ว่าได้เบิ่งมาอยู่ทางพุ่น ยังบ่ได้ส่อง ใต้กิ่งไม้เลย กลับไปส่องมันคักๆนิดหน่อยจังสี่ละ <laughs> มันจนเปื่อยนี่ เปื่อย หลายคักอยู่จ้ะ ตรงนั้นนี่ ถ้าบ่เฮ็ดเบิ่งดีๆก็บ่เห็น ตรงนั้น ดอกเพิ่นน่ะสวยขนาดเลย กำลังอวบๆ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เบิ่งนี่จนว่า นี่ แห้งเบิดนี่ น่าสงสาร ถ้าอยู่ใกล้บ้านเสียวน้ำมา เสียวน้ำมาหดให้ อ้าวลูก ไม่หัก ฟังเสียงก็จังอ้วนคักโอ้ยเบิ่งดอกนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นน้ำจอยป่ะจ๊ะ เบิ่งดอกนี้เบิ่งได้ โอ้โหสีสันพูดอะ ดอกปักไงปักเต โอ้โหสีเข้ม นักดีขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดอะ สุดยอดอีหลีพูดน่ะ ดอกน้อยๆเต็มคอนอยู่พุ่นสับลาบอยู่พุ่น โอ้ยถ้าไม่มาเจอวันนี้เหี่ยวบ่แม่นเหี่ยวบ่ผิด เปื่อยเนาะจ้ะเนาะเปื่อยทิ้ง เปื่อยทิ้งอดได้เก็บเห็ดงามๆเลยบัดนี้ นี่บ่จ้ะโอ้ ลง พี่ ดอกเล็กน้อยนี่ละ อวบๆนี่ละ โอ้โหนี่ก็สีเข้มข้นดีขนาดจ้ะ ดูดิ เห็นบ่นี่ สีเข้มข้นบ่นี่จ้ะเบิ่งนั่นนี่ พุ่นนะ พุ่นนะโอ้โห พุ้นน่ะ ดอกอวบๆ สวยๆ ดอกเล็กๆ นี่ก็เพียบจ้ะ ขอให้เธอโตไว้รอพี่นะ เดี๋ยวเอื้อยสิมาเก็บ เอาทั้งพี่ทั้งเอื้อยแล้วบัดนี้ นี่มันบอกยัง <laughs> บ้าบอคอแตกจ้ะนะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น ทั้งปลายพุ้นก็มี พุ้นดอกเข้มๆ พุ้นจ้ะ โอ้โห สวยงามอีหลี ดอกเล็กๆ อวบๆ รูดเอาให้หมด เอาอย่าหกอย่าเหี่ย เสียละ เกิด โอ้ อวบดีขนาดจ้ะ ล้ม ล้ม นี่ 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 เอา หมดไปจ้ะ หมดแล้ว เอาใบไม้อย่าเข้ามาเถาะ ได้หลายอยู่เห็ดนะ เอาดอกใบไม้นะ <laughs> เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขนาดส่วนหนึ่งเอาไว้ในรถเด้นี่ อ้าว กล่องยาเป็นจังซั่น ส่วนหนึ่งเอาไว้ในรถจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ถือกระต่าเปล่ามาเก็บ เป็นจังได เฮ้ย ได้หลายคัก มึงดอกเพิ่นนะ พุ้นนะ อุ้ย คักแน่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พุ้นแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ กราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมสองเอื้อยน้อง คู่หูคู่ห้าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถึงบ่ได้ยำยางมานำก้นกันก็ม่วนคือเก่าเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อ รวยๆ สุขคนเด้อจ้าพุ้น โอ้ย ดอกใหญ่งามคักอีหลี ไปละจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปแล้วก็ว่าเนี่ยไปอยู่พุ้นดอกนี่ไหม โอ้ สุดยอดอีหลี เบิ่งนั่นนี่ สีสันเพิ่นน่ะ คือหูหนูเดียเลย ดอกนี้ก็ใช่ย่อยซะที่ไหน แต่ว่าชอบดอกนี้ละจ้ะ เข้มข้นดีขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ๊ายบายค่ะ